วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายพรชัยผู้พร้อมพันธ์ผู้อำนวยการส่วนแผนงานสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วม Stand by การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วาระที่ หนึ่ง ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ Zoom Meeting ซึ่งการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้เพื่อติดตามและเตรียมความพร้อมให้ข้อมูล ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น สาม อาคาร เก้าสิบเก้า ปี หม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีดรทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธานในการนี้นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม การบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูแล้งเป็นไปตามแผน ในส่วนของการควบคุมคุณภาพน้ำในแม่น้ำท่าจีนบริเวณคลองจินดา ปัจจุบันค่าความเค็มสูงขึ้นเนื่องจากน้ำทะเลหนุนสูง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้ปรับเพิ่มการระบายน้ำบริเวณประตูระบายน้ำบางปลา และเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยภาพรวมสถานการณ์น้ำอยู่ในสภาวะปกติ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายวัฒนศักดิ์วงแก้ว หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม นายกิติพงษ์เกียรตินรากร หัวหน้าฝ่ายพิจารณาโครงการส่วนวิศวกรรมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองกาญจนบุรี พบกับนายนครวิองค์วณิชากร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังด้งเพื่อร่วมกันหาแนวทางจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและสนับสนุนการเกษตรของประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ตามการได้รับการประสานงาน จากพลเอกสมชายวิษณุพงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตหนึ่งจากนั้นผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และคณะ ลงพื้นที่ตำบลหนองกุ่ม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี พบกับนายธงชัยอินประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุ่ม เพื่อร่วมกันหาแนวทางจัดหาแหล่งน้ำและกักเก็บน้ำบริเวณห้วยยางโท บ้านทุ่งมะสัง ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้มีน้ำใช้ในการเกษตรอย่างพอเพียง วันพุธที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายไพศาลพงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการตัดสินการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับเขต ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ รับสัญญาณจากห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สอง จังหวัดราชบุรี โดยมีนางทันทิตาบุญยมณีกุล ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สอง จังหวัดราชบุรีเป็นประธาน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อรับฟังคำชี้แจงและการกำหนดแนวทางการประกวดแปลงใหญ่ระดับเขต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อาคารสำนักงาน ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี